อยากเป็นบาริสต้าแต่ยังกล้ากล้ากลัวสวัสดีครับเดวิดบาริสต้าจากออสเตรเลียนะครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับเพื่อนๆหรือน้องๆทุกๆคนนะครับที่อยากทำอาชีพบาริสต้าจริงๆนะครับเพื่อนแต่ติดอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความกล้ากล้ากลัวนะครับเพื่อนๆเรียกว่าหลายๆคนนะครับเรียกว่าอาจจะไม่คล่องแคล่วหรือไม่เก่งในเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับหรือนะครับสื่อสารได้บ้างนะครับเพื่อนๆการจะสมัครบาริสต้านะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะต้องกล้าก่อนนะครับอย่าเพิ่งกลัวให้เพื่อนเนี่ยกล้าสมัครว่าฉันเนี่ยอยากจะทำบาริสต้าจริงๆนะครับผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นอาจารย์เดวิดนะครับเพื่อนๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์เดวิดนะครับเป็นพ่อครัวร้านอาหารไทยนะครับเรียกว่าเป็น head chef เลยก็ได้นะครับเรียกว่าโดดเด่นในการทำอาหารไทยนะครับแต่เรายังติดอยู่ว่าถ้าเราทำร้านอาหารไทยเนี่ยเราจะไม่ได้พัฒนาเรื่องของภาษานะครับดังนั้นนะครับทำให้ผมเนี่ยต้องขวนขวายนะครับหรือหาความรู้นะครับเพื่อนๆว่า จะมีอาชีพอะไรนะครับที่เราใช้ชีวิตอยู่ในประเทศออสเตรเลียนะครับเพื่อทำให้เราสามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยโทรมาแทบทุกอาทิตย์เลยนะครับคำถามที่ผมได้รับจากคุณพ่อคุณแม่นะครับเดวิด พูดภาษาอังกฤษได้หรือยัง ไปเมืองนอกตั้งนานแล้วยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรอนะครับเพื่อนๆเราก็ติดอยู่ในใจเลยว่าเราจะทำยังไงดีนะทำให้เราเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้แต่ตอนนั้นนะครับเพื่อนๆเรียกว่าเราก็กล้าๆกลัวๆอยู่เพราะว่า เราคุ้นชินนะครับหรือคุ้นเคยกับการทำงานนะครับร่วมกับคนไทยทั้งหมดเลยนะครับภาษาเริ่มคล่องตัวแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่าไม่กล้าพูดกับฝรั่งสิ่งนี้แหละครับเพื่อนทำให้อาจารย์เดวิดนะครับหรือผมเดวิดเองครับตัดสินใจเลยนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนเราก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะครับเพื่อนว่าเราจะสมัครงานทำร้านนะครับฝรั่งได้หรือเปล่าหรือทำอาชีพที่ฝรั่งเขาทำกันได้หรือเปล่าครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับเรียกว่ากอหูเลย ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ ต้องพูดภาษาอังกฤษคล่องต้องพูดภาษาอังกฤษคล่องต้องพูดภาษาอังกฤษคล่องเพื่อนๆลองคิดดูดิครับว่าอาจารย์เดวิดเองนะครับเป็นพ่อครัวเนี่ยภาษาอังกฤษก็เพียงแค่พูดสื่อสารได้เพียงแค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับแต่สิ่งที่อาจารย์เดวิดนะครับเรียกว่าเดินผ่านนะครับจุดนั้นมาได้เลยครับเพื่อนๆก็คือเรียกว่าเราชนะความกลัวนะครับหลายๆคนนะครับเพื่อนๆเรียกว่ายังกลัวอยู่นะครับว่าถ้าไปทำงานร้านฝรั่งนะครับหรือทำงานร่วมกับฝรั่งนะจะไม่มีใครรับกลัวผิดหวังใช่ไหมครับเพื่อนอาจารย์เดวิดเคยผิดหวังเหมือนกันนะครับเพื่อนแต่สิ่งที่เราถูกปฏิเสธนะครับในการรับงานหรือถูกปฏิเสธในเนื้องานบาริสต้านะครับทำให้ผมเองนะครับอาจารย์เดวิดเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทั้งหมดเลยนะครับที่ผมบอกนะครับว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับที่อาจจะดูคลิปเก่าๆของผมนะครับที่ผมพูดไปนะครับว่าร้านกาแฟที่ผมได้รับเชิญนะครับเข้าไปทำงานเป็นบาริสต้านะครับเพื่อนก็คือร้านที่ 14 นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเพื่อนๆผมไม่เคยกลัวเลยนะครับว่าจะถูกปฏิเสธจากงานแต่นะครับอาจารย์เดวิดเองนะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับว่าทำไมเราถึงถูกปฏิเสธนะครับสำหรับอาชีพบาริสต้านะครับตั้งแต่ร้านแรกเลยนะครับ 1 ภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับเพื่อน2นะครับร้านที่2ประสบการณ์เราไม่มีเราก็ตอบเขาไปได้3นะครับเราถือใบสมัครนะครับ ไปสมัครงานนะครับ4นะครับเพื่อนๆเรียกว่า เราไม่รู้เลยว่าการกินกาแฟนะครับหรือการชงกาแฟในร้านกาแฟนะครับที่ busy ทำยังไงนะครับเพื่อน5นะครับเราทำกาแฟได้แค่เบื้องต้น 6 เราจะต้องกลับไปฝึกนะครับให้เพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วว่องไวนะครับมากกว่าเดิม 7 นะครับเพื่อนๆเรียกว่า เราไม่สามารถตอบได้ว่าเราทำกาแฟได้นะครับจำนวนที่เท่าไหร่หรือนะครับเวลามีคำถามจากเจ้าของร้านนะครับเรียกว่าถ้าร้านกาแฟยุ่งๆนะครับเราจะต้องใช้บาริสต้ากี่คนนะครับข้อต่อไปนะครับเพื่อนๆก็เรียกว่าถ้าช่วงโมงยุ่งๆเราสามารถทำอย่างอื่นได้หรือเปล่าต่อไปนะครับเพื่อนๆถ้าเราเป็นบาริสต้าได้แล้วนะครับเราจะเรียกค่าตัวที่เท่าไหร่ข้อต่อไปนะครับเพื่อนๆเรียกว่าถ้าเราทำร้านกาแฟร้านนี้แล้วเราจะมี skill พัฒนาต่อไปอย่างไรเพื่อนๆเห็นไหมครับอันนี้คือตั้งแต่ร้านที่ 1 ยันร้านที่ 14 นะครับเพื่อนเรียกว่ากว่าอาจารย์เดวิดจะได้รับคัดเลือกนะครับในการไปเป็นบาริสต้าออสเตรเลียนะครับก็ผ่านความไม่กลัวมานะครับร้านแรกนะครับผมบอกเลยว่าผมกลัวมากกลัวมากทำไมครับเพื่อนๆผมภาษาอังกฤษไม่ได้เลย เพื่อนๆเคยเป็นเหมือนผมไหมครับท่านเพื่อนเคยเป็นนะครับเรียกว่าคอมเมนต์มาข้างล่างได้นะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเพื่อนอาจารย์เดวิดเนี่ยอยากมาให้กำลังใจนะครับแล้วก็อยากจะเอาประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยมาให้เพื่อนๆหรือมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆนะครับเรียกว่าสำหรับน้องๆหรือเพื่อนๆนะครับที่อยากทำงานบาริสต้าจริงๆนะครับเพื่อนๆจะต้องเรียนรู้ก่อนนะครับว่าบาริสต้าที่แท้จริงแล้วในประเทศออสเตรเลียเขาทำงานกันยังไงนะครับแล้วก็เขามีวิธีการทำอย่างไรกันบ้างนะครับลองสังเกตนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศออสเตรเลียแล้วนะครับให้เพื่อนเนี่ยเดินเข้าไปร้านกาแฟไหนก็ได้นะครับที่ยุ่งมากๆเลยนะครับให้เพื่อนเนี่ยเข้าไปเรียนรู้หรือเข้าไปดูนะครับว่าบาริสต้ามืออาชีพจริงเขาทำงานยังไงเขาพูดคุยกับลูกค้ายังไงและพนักงานในร้านเนี่ยเขามีการต้อนรับและเสิร์ฟลูกค้ายังไงอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์เดวิดนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราเนี่ยเรียกว่าเราถูกปฏิเสธนะครับก่อนหน้านี้ก่อนจะเป็นร้านที่ 14เนี่ยผมก็ใช้กลยุทธ์นี้ทั้งหมดเลยนะครับว่าในการ เดินเข้าไปดูว่าร้านกาแฟร้านไหนยุ่งเขาทำยังไงสังเกตเขาทำแบบไหนเขาคุยกับลูกค้ายังไงเราก็เรียกว่าอ๋อถ้าอยากเป็นบาริสต้ามืออาชีพจะต้องทำแบบนี้สิ่งที่ผมนะครับเรียกว่าเดินผ่านความกลัวทั้งหมดเลยนะครับพลิกหน้ามือไปหลังมือนะครับก็คือเราตั้งเป้าเลยตั้งเป้าว่าเราอยากเป็นบาริสต้ามืออาชีพจริงๆแล้วมีชื่อเสียงจริงนะครับเราจะต้องเตรียมตัวอะไรกันบ้างผมนะครับเรียนรู้ทุกๆวันเลยครับฝึกซ้อมทุกวันนะครับเพื่อเรียกว่าการ steam นมร้อนนะครับหรือการทำช็อตกาแฟนะครับหลังจากที่ผมทำร้านอาหารเรียบร้อยแล้วครับช่วงนั้นผมจะทำร้านอาหารในช่วงเช้านะครับ6 โมงผมก็จะเลิกแล้วหลังจาก6 โมงไปแล้วนะครับผมก็จะซ้อมนะครับในการชงกาแฟนะครับเรียกว่าทุกๆวันเลยนะครับเรียกว่าตั้งแต่6 โมงยันเที่ยงคืนเลยก็ได้นะครับเป็นระยะเวลา3 เดือนเต็มๆนะซึ่งในช่วงที่3 เดือนนะครับเพื่อนที่ผมเก็บตัวชีวิตมีแต่การฝึกบาริสต้าอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆอันนี้เห็นไหมครับเพื่อนเนี่ยสำหรับน้องๆนะครับที่อยากไปเป็นบาริสต้าจริงๆนะครับเพื่อนจะต้องเรียกว่า ศึกษาหาความรู้อยู่สม่ำเสมอนะครับแล้วก็ฝึกมือฝึกฝีมือให้คล่องแคล่วว่องไวนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนฝึกพูดภาษาอังกฤษด้วยนะครับเพราะว่าการไปเป็นบาริสต้าในประเทศออสเตรเลียนะครับเพื่อนนอกจากนะครับทักษะหรือ skill ที่ชงกาแฟได้คล่องแคล่วว่องไวรวดเร็วแล้วนะครับเพื่อนๆจะต้องฝึกทักษะนะครับในการพูดภาษาอังกฤษฟังภาษาอังกฤษนะครับเมื่อลูกค้าเข้ามาสั่งแล้วเราจะต้องสามารถฟังได้นะครับเพื่อนว่าลูกค้าสั่งเมนูอะไรนะครับหลังจากที่ลูกค้าสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับบาริสต้าที่ดีก็จะต้องเสิร์ฟกาแฟให้รวดเร็วทันใจนะครับเพื่อให้ลูกค้าประทับใจนั่นเองนะครับเพื่อนอันนี้นะครับเพื่อนใครที่ยังกล้ากลัวอยู่นะครับเพื่อนเรียกว่าค่อยๆนะครับเพื่อนค่อยๆเรียนรู้นะครับแต่อย่าเรียนรู้นานถ้าเพื่อนเรียนรู้นานเมื่อไหร่นะครับก็จะทำให้เพื่อนเนี่ยครับเรียกว่าถอยหลังไม่ได้โฟกัสอาชีพบาริสต้าจริงๆอาจารย์เดวิดไม่ได้บอกนะครับว่าอาชีพบาริสต้าดีที่สุดนะครับแต่นะครับเพื่อนอาจารย์เดวิดเรียนรู้มาแล้วนะครับว่าถ้าจะทำร้านอาหารไทยกับบาริสต้าอาจารย์เดวิดก็เลือกบาริสต้านะครับเพื่อนสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆเรียกว่าเราจะต้องทำด้วยใจรักนะครับถ้าเพื่อนทำด้วยใจรักเนี่ยก็จะทำให้เพื่อนเนี่ยทำงานอย่างมีความสุขและสนุกไปกับเนื้องานนะครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์เดวิดก็เรียกว่าเอาความรู้นะครับแล้วก็ประสบการณ์มาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่อยากไปใช้ชีวิตในประเทศออสเตรเลียนะครับหรืออยากเป็นบาริสต้ามืออาชีพนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆร้านผมนะครับเพื่อนๆก็มานั่งจิบกาแฟที่ร้านผมได้เลยนะครับเพื่อนแต่อย่าลืมครับก่อนมาวัดไข้ก่อนนะครับเพื่อนเรียกว่าเราต้องปลอดภัยทุกคนนะครับเพื่อนเบอร์ที่ติดต่อผมอาจารย์เดวิดนะครับเบอร์ 0633249452 แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนคนอื่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับเพื่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ